ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ คลิปนี้ก็จะพามาเพาะเหง้าบัวนะคะ อันนี้เป็นเหง้าบัวแดง เราก็ได้ไปงมมาจากสระนะคะ สระของเราเองนะคะ เป็นสระหน้าบ้าน อันนี้เราก็ตากไว้จนแห้งแล้วนะคะ แล้วก็ทำไปได้รอบหนึ่งแล้ว รอบนี้เราก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ เหง้าบัวของเราก็มีทั้งที่เป็นเหง้าเล็กๆ แล้วก็เป็นเหง้าที่เป็นกอบัวใหญ่เลยนะ อันนี้ก็เป็นเหง้าใหญ่นะ อันนี้ก็เป็นเหง้าเล็กนะ เหง้าเล็กแต่ก่อนก็มันเป็นเหง้าใหญ่แบบนี้นะคะ ที่อยู่ใต้สระเราก็ดึงมันลงมา ดึงมาเพื่อที่จะเอาเหง้ามันมาเพาะนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบเหง้าที่เป็นก้อนๆนะ ใหญ่เลย เราสามารถแกะออกก็ได้นะ แกะเอามาเป็นให้มันเป็นเหง้าเล็กๆนะ เวลาใส่ในน้ำแล้วเขาจะสามารถแตกยอดออกได้เยอะกว่า โอเคค่ะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำบัวที่เราได้เตรียมไว้แล้วนะคะ นำไปใส่ไว้ในภาชนะที่เราจะบรรจุมันไว้นะคะ วันนี้เราก็จะพามาทำในโอ่งมังกรนะคะ ตามมาชมเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นโอ่งมังกรของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นเหง้าบัวนะคะ เหง้าที่เราได้เตรียมไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็เราได้นำเหง้าบัวมาใส่ไว้จำนวนเจ็ดกิโลนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นอันที่เราเคยทำไว้แล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมาทำต่อนะคะ ส่วนอันที่มันงอกมานั้นคือเป็นอันที่มันงอกที่หลังนะคะ เราก็เลยใส่มารวมกันเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเรานำเหง้าบัวมาใส่ไว้ในโอ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเปิดน้ำมาใส่นะคะ ส่วนน้ำนี่เราก็เปิดให้มันท่วมเลยนะคะ ท่วมประมาณครึ่งหนึ่งของโอ่งนะคะ ตอนนี้น้ำก็ เกือบถึงครึ่งแล้วนะคะ รอบที่แล้วเรา เพาะเหง้าบัวไว้กับตัวกระบะปูนนะคะ กระบะปูนใหญ่ เราเก็บเกี่ยวผลผลิตตอนนั้นได้เกือบสามร้อยบาทนะคะ แต่กับโอ่งนี่เรายังไม่เคยได้ เอามาทำเป็นจริงจังนะคะ เดี๋ยวคำนวณได้ยังไง เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะ มาบอกเพื่อนๆกันนะ ว่า หาก สมมุติว่าเราจะทำขายนี่เราจะ ทำได้หรือเปล่านะคะ มันคุ้มไหมที่เราจะ ปลูกขายนะคะ สำหรับใครที่เพาะเพื่อขายโดยเฉพาะนะคะ ก็ ทำได้เกินคุ้มเลยค่ะ โอเค ตอนนี้น้ำก็พอแล้วนะคะ เราก็จะ ปิดน้ำก่อน ค่ะ เมื่อเรา ได้ใส่น้ำไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะ นำเจ้ากะละมังเรานะคะ มาปิดฝาโอ่งไว้นะคะ นี่ปิดไว้แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปก็ ใช้ผ้าคลุมอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อ ปิดแสงนะคะ ไม่ให้เข้าไปข้างในโอ่งนะคะ เพราะว่า ถ้าเจ้า บัวของเรานะคะ ได้รับแสงนะคะ เขาก็จะกลายเป็นสีเขียวนะคะ นี่ วันนี้เราก็อยู่คนเดียวนะ ไม่มีใครมาถือกล้องให้นะ ก็เลย ติดขัดนิดหน่อย นี่นะคะ แค่นี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็สามารถ ไว้ตากแดดได้นะคะ เพราะว่าเราได้ปิด ตัวนี้มิดชิดแล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ